สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันอังคารที่ 19 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อว่าเศรษฐาขอลาพักผ่อน หลบปมร้อนฤดูหนาว เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 19 เดือนธันวาคมก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วเสร็จจากการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ย เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะขอลาพักผ่อนตามที่มีหนังสือลาราชการเอาไว้นะครับ แล้วเศรษฐาจะกลับมาปฏิบัติงานอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมเวลา 12 นาฬิกา ก็คาดกันว่าในช่วงค่ำวันเดียวกันเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีอาจจะไปร่วมงานแข่งขันมวยไทยศึกใหญ่ส่งท้ายปีวันลุมพินี 46 ที่สนามมวยเวทีลุมพินีถนนรามอินทรา นายกให้เหตุผลในการลาพักผ่อนว่าต้องการดูแลแม่ที่มีอายุ 96 ปีแล้วนะครับ แล้วก็จะไปเที่ยวกับลูกที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ยืนยันว่าสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ได้หนีไปไหนครับ แน่นอนแล้วครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถขอลาราชการได้ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช 2555 ข้อที่ 41 ไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่มีการตั้งข้อสังเกตกันว่า เหตุผลจริงๆในการลาราชการเนี่ยลึกๆมันคืออะไร มันคืออะไร เพราะว่าทั้งก่อนเข้ารับตำแหน่งแล้วก็หลังเข้ารับตำแหน่งมาแล้วเนี่ยนะครับเศรษฐาเคยประกาศเอาไว้บอกว่าจะทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย7วันวันละ24ชั่วโมง จำกันได้ใช่ไหมครับเศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับหลายเรื่องที่เราชอบเช่นกินอาหารท่องเที่ยวดูฟุตบอลแต่เมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องเสียสละมาก คือ7วัน24ชั่วโมงเราต้องทำหลายๆอย่างผมติดความสุขครับผมยอมรับแต่ถ้าเกิดจะตัดสินใจทำงานแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้ได้นะครับเพราะว่ามันก็ต้องเสียสละ นี่เป็นคำพูดของเศรษฐาทวีสินในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่งก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในวันที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนายกรัฐมนตรี เศรษฐาก็ยังย้ำคำเดิมอยู่นะครับบอกว่าอย่างนี้ครับผมนายเศรษฐาทวีสิน จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงพี่น้องประชาชน พูดเอาไว้อย่างนี้นะครับ หลังจากที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ซึ่งไม่ผิดครับเพราะนับตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2566 เป็นต้นมาเนี่ย เศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีทำงานอย่างขมักเขม้นไม่เว้นแม้แต่เสาร์อาทิตย์วันๆหนึ่งมีตารางแน่นเอียดเต็มพรืดไปหมดนะครับจนคนเนี่ยยังแซวบอกว่าเป็นผู้นำที่ฟิตมากเหลือเกิน แต่แล้วจู่ๆกลับมาขอลาพักผ่อน ในช่วงบ่ายโมงของวันอังคารวันที่19ธันวาคม จนถึงเที่ยงวันศุกร์ที่22ธันวาคมมันก็เลยผิดสังเกตยังไงล่ะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าต้องการลาพักผ่อนอีกไม่กี่วันมันก็ใกล้จะถึงช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่4วันซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่29ธันวาคม2566ไปจนถึงวันที่1มกราคม2567อยู่แล้วนี่ครับ แล้วนายกรอช่วงนั้นไม่ได้เหรอครับ จุดที่น่าสนใจเนี่ยคือช่วงที่เศรษฐาลาพักผ่อน บังเอิญมันไปคาบเกี่ยวกับวันพุธวันพฤหัสบดี ซึ่งจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร จะมีการตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้เนี่ยรออยู่แล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายรังสิมันต์โรมซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย นายรังสิมันต์ได้ตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งนายตำรวจในตำแหน่งระดับผู้กำกับการที่เศรษฐาเนี่ยเคยหลุดปากเอาไว้กลางห้องประชุมสสของพรรคเพื่อไทย รวมถึงเรื่องการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมกรณีที่เกิดกับผู้กำกับการตม.ที่ภูเก็ตนะครับได้ทำจดหมายลาออกจากตำแหน่ง เอาละแม้ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมอบหมายให้นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเข้าไปชี้แจงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าคณะกรรมาธิการเนี่ยยังไม่พอใจนะครับและก็มองว่านายกอ้างภารกิจเพื่อชิ่งไม่มาตอบกระทู้ซึ่งสัปดาห์นี้ฝ่ายค้านก็น่าจะรุกไล่ต่อนั่นแหละครับรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนายจตุพรพรหมพันธ์ ได้ พูดใน Facebook Live โดยมองไปที่ปมร้อนเรื่อง นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจะครบ120วันอยู่แล้วนะครับเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้เศรษฐาเนี่ยต้องลาพักร้อนในช่วงฤดูหนาว คืออย่างนี้ครับ จตุพรเนี่ยตั้งข้อสังเกตบอกว่า ก่อนจะถึงวันที่22ธันวาคม2566หรือว่าก่อนจะอยู่ชั้น14ที่โรงพยาบาลตำรวจจนครบกำหนด120วันเนี่ยนะครับ คณะกรรมการที่รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานตามระเบียบราชทัณฑ์ให้คุมขังนอกเรือนจำเนี่ยอาจจะมีมติให้ทักษิณเนี่ยเปลี่ยนจากคุกไปอยู่ที่บ้านก็ได้ เพราะว่ากรมราชทัณฑ์ต้องหลีกเลี่ยงการรายงาน120วันซึ่งก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีจึงลาพักร้อนในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวแบบนี้คงไม่ต้องการรับรู้รับทราบการรายงาน120วัน ผมต้องจัดว่าเป็นลีลาการเมืองที่แพรวๆนะครับเพราะว่าคงไม่ต้องการรับรู้การตัดสินใจให้ทักษิณเนี่ยเปลี่ยนจากคุกไปเป็นคุมขังอยู่บ้านได้เฉลิมฉลองวันปีใหม่ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าคงจะเป็นดีลหนึ่งในยุทธการฟ้าใสให้กลับบ้านถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วประชาชนจะว่ายังไงครับ นี่เป็นคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์นะครับ แต่เอาละครับอย่างไรก็ตามเนี่ย วิธีหลบหลีกของเศรษฐาเนี่ยถ้าสังเกตดู มันจะมีความคล้ายคลึงกับสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่เหมือนกันนะครับ คือสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็มักจะมีภารกิจไม่ว่าจะเป็นภารกิจในประเทศหรือว่าในต่างประเทศก็ตามในช่วงวันพุธวันพฤหัสบดีซึ่งจะตรงกับการประชุมของสภามักจะมีภารกิจอยู่บ่อยครั้งแบบไม่ใช่เรื่องบังเอิญซะด้วยนะครับ ยิ่งลักษณ์เข้าไปตอบกระทู้เนี่ยน้อยมากในขณะที่เศรษฐานับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพิ่งจะไปตอบกระทู้ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับคือเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2566 แล้วก็เป็นกระทู้ที่พรรคร่วมรัฐบาลถามกันเองซะด้วยนะครับ ในขณะที่กระทู้ของนายชัยธวัฒน์ตุลาธน จากพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกแจ้งว่านายกรัฐมนตรีไม่ประสงค์ที่จะตอบ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีประเด็นร้อนหลายเรื่องนะครับที่พรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้านต้องการจะถามด้วยเหตุนี้แหละครับจึงทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าสรุปแล้วเนี่ยเจตนาของเศรษฐาทวีสินคืออะไรครับ ต้องการจะลาพักร้อนหรือว่าต้องการจะลาเพื่อหลบร้อนกันแน่ล่ะครับ